สวัสดีครับ ผมช่องไอป่าหนึ่งเก้าเก้าสี่เนาะวันนี้วันที่สามสิบเอ็ด มาดูตุ๊กแกกัน ตัวนี้นะครับแหมสังเกตตามันนะ นี่ เห็นตามันไหม เฮ้ยดูตาหน่อย ซ้ายเป็นเหลืองนะครับ ขวาเป็นสีดำนี่ตาแมวเปล่าวะนี่ มีหวยไหม ขอเลขหน่อยอะ ชัดๆอะ วันนี้ให้เลขอะไรวันเนี้ย เออ เลขอะไรดีว่า มองไม่ออกเลยครับเอานิ่งๆ พรุ่งนี้หวยออกกันนะมาให้เลขหน่อยอ่ะ ดูตามันดิ ตาสองสีอ่ะ นี่เป็นแมวปะเนี่ย ไม่ใช่แมวใช่ไหม ลงมาหน่อยได้ไหมเนี่ยฮะ ไม่ถึงอ่ะ ไม่เห็นหรอ